ในตอนต้นคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด กัมพูชาซึ่งอ่อนแออยู่มากแล้ว ซ้ำยังต้องได้รับความเดือดร้อนยิ่งขึ้นเรื่องเจ้านาย ในพระราชวงศ์แย่งชิงราชสมบัติกัน จึงทำให้บ้านเมืองอ่อนกำลังลงทุกที ไทยช่วยพระศรีสุริโยพันธ์ให้ได้เป็นกษัตริย์เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสาม ไทยจึงได้เป็นใหญ่เหนือกัมพูชา พระศรีสุริโยพันธ์ประกาศว่ากัมพูชาเป็นประเทศราชของไทย และใช้ขนบประเพณีในราชสำนักตามแบบอย่างของไทย เป็นของแน่นอนที่ชาวเขมรจะไม่พอใจ จึงมีปฏิกิริยา และในปี หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด ก็บังคับให้พระศรีสุริโยพันธ์สละราชสมบัติให้พระโอรสคือพระชัยเชษฐาที่สอง พระเจ้ากัมพูชาองค์ใหม่นี้ประกาศเอกราชไม่ยอมขึ้นกับไทย และรื้อฟื้นขนบประเพณีตลอดจนการแต่งกายแบบเขมรขึ้นมาใหม่ และเพื่อจะเน้นให้เห็นถึงความสำคัญของนโยบายใหม่ของพระองค์นี้ จึงให้สร้างราชธานีขึ้นใหม่ คือเมืองอุดงอยู่ทางใต้ของเมืองละแวก ไทยพยายามจะฟื้นอิทธิพลจึงส่งกองทัพบกมาโจมตีกัมพูชาสองทัพเมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม แต่ได้รับความเสียหายทั้งสองกองทัพ พระชัยเชษฐารบชนะกองทัพไทยที่มุ่งไปทางทะเลสาบเขมร ส่วนพระอนุชาชื่อองค์อุทัยชนะกองทัพไทยอีกทัพหนึ่งที่เมืองบันทายมาศ ปีต่อมาไทยส่งกองทัพมาโจมตีอีก แต่ก็ไม่ได้ผลอีกเช่นเดียวกันกับครั้งก่อน ด้วยเหตุที่ไทยคุกคามอยู่เช่นนี้ พระชัยเชษฐาที่สองจึงต้องหันไปพึ่งรัฐบาลเวียดนามที่กรุงเว ขอให้เวียดนามช่วย เจ้าตระกูลเหงียนเจ้าฝ่ายใต้ ถึงแม้ว่ายังขึ้นอยู่กับพระจักรพรรดิราชวงศ์เลที่เมืองฮานอยในนาม แต่ที่จริงแล้วเป็นอิสระและต้องการจะขยายอาณาเขตลงไปทางใต้อยู่เสมอ แต่ในระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ยังมีอุปสรรคขัดข้องขยายดินแดนลงไปไม่ได้ เพราะยังต้องรบพุ่งกับพวกตระกูลตินเจ้าฝ่ายเหนือ เพราะฉะนั้นอาจกล่าวได้ว่าพระชัยเชษฐาที่สองนี้ได้เริ่มสร้างความยุ่งยากไว้ให้ชนรุ่นหลัง โดยการอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงเวียดนาม และผูกไมตรีกับเวียดนามที่เมืองเวเพื่อต่อสู้ไทย เวียดนามได้รับว่าจะช่วยเหลือ แต่ขอสิทธิ์ที่จะสร้างนิคมให้ชาวเวียดนามอยู่อาศัยในจังหวัดไพกอของกัมพูชา ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือเมืองไส้งอน เมื่อกัมพูชายินยอมอนุญาต รัฐบาลยวนก็สนับสนุนให้ประชาชนชาวเวียดนามเข้ามาตั้งถิ่นฐานทำมาหากินในกัมพูชา มีแม่ทัพเวียดนามมาคอยควบคุมดูแลอยู่ด้วย พระชัยเชษฐาที่สองที่วงคตไปเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด โอรสองค์ใหญ่มีพระนามว่าพันหัวโทยังเยาว์อยู่ไม่สามารถจะปกครองบ้านเมืองได้ พระปิตุลาคือนักองค์อุทัยจึงเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน พระเจ้ากัมพูชาองค์ใหม่นี้เพิ่งลาผนวดออกมาใหม่ๆไม่มีความรู้ความชำนาญในกิจการบ้านเมือง พระองค์พยายามจะตีเอาเมืองโคราชซึ่งเคยเป็นของกัมพูชาไปจากไทยแต่ไม่สำเร็จ ร้ายยิ่งกว่านั้นระหว่างที่เสด็จไปนครวัด พระองค์ไปมีเรื่องชู้สาวกับหม่อมห้ามคนหนึ่งของพระปิตุลา หญิงผู้นี้เคยมั่นหมายอยู่กับพระองค์เมื่อครั้งยังเยาว์อยู่ด้วยกัน พระองค์ชักชวนเข้าไปอยู่ในพระราชวัง พระปิตุลาคือองค์อุทัยจึงยุให้ประชาชนก่อการจลาจลเข้าประหัตประหารกองทหารจีนซึ่งเป็นกองทหารรักษาพระองค์ เมื่อคู่พิศวาสทั้งสองพยายามจะหนีก็ถูกจับและถูกยิงตาย อนุชาของพระเจ้ากัมพูชาพันหัวโทชื่อนักองค์หนู ในปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ได้เป็นกษัตริย์ของราชอยู่สิบปีมีนักองค์อุทัยเป็นผู้ควบคุมดูแล พอที่วงคตลงในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ องค์อุทัยก็ตั้งบุตรของตนชื่อนักองค์โนนขึ้นเป็นกษัตริย์ แต่โอรสองค์ที่สามของพระชัยเชษฐาที่สองชื่อนักองค์จันทร์เข้ายึดพระราชวังเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง เพราะมีทหารรับจ้างชาวจามและมาลายูเป็นกำลังพระองค์ทำทารุณกรรมอย่างดุเดือดนักองค์อุทัยกับพระราชวงศ์อีกหลายองค์รวมทั้งเสนาบดีซึ่งองค์อุทัยแต่งตั้งขึ้นถูกประหารชีวิตอย่างน่าสยดสยอง พระเจ้ากัมพูชานักองค์โนนนั้นหนีไปแต่ถูกจับได้และถูกตัดพระเศียร นักองค์จันทร์ทำพิธีราชาภิเษกตั้งตนขึ้นเป็นกษัตริย์ รัชกาลนี้มีเหตุสำคัญคือทหารกัมพูชาเข้าโจมตีโรงเก็บสินค้าและบริษัทขนส่งทางเรือของฮอลันดาที่เมืองพนมเปญ เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม นั้นฮอลันดามาเปิดโรงเก็บสินค้าขึ้นที่เมืองกำปงหลวงใกล้ๆเมืองอุดง ความประสงค์อันสำคัญก็คืออยากจะขัดขวางไม่ให้ชาวโปรตุเกสซึ่งเป็นคู่แข่งได้ค้าขายกับกัมพูชา ฮอลันดากับโปรตุเกสมีเรื่องทะเลาะวิวาทเพราะยึดเรือสินค้าของกันและกันมาหลายครั้งแล้วครั้งนั้นนักองค์อุทัยโปรดปรานพวกฮอลันดาและค้าขายติดต่อกับฮอลันดา ครั้นนักองค์อุทัยถูกประหารชีวิตแล้วพระเจ้ากัมพูชานักองค์จันทร์ก็มีสารไปถึงผู้สำเร็จราชการฮอลันดาที่เมืองปัตตาเวียว่ามีพระประสงค์จะเป็นไมตรีกับบริษัทฮอลันดาต่อไป ผู้สำเร็จราชการฮอลันดาก็ถึงกับแสดงความยินดีที่พระองค์มีชัยชนะต่อศัตรูของราชบัลลังก์ แต่พระเจ้ากัมพูชานักองค์จันทร์นี้มีมเหสีเป็นชาวมาลายูและพระองค์ต้องการให้พวกจามซึ่งเป็นพวกมุสลิมและพวกมาลายูซึ่งเคยช่วยเหลือให้พระองค์ได้ราชสมบัติยังคงสนับสนุนพระองค์อยู่อย่างเดิมพระองค์จึงนับถือศาสนาอิสลามและเปลี่ยนพระนามใหม่เป็น อิบราฮิม พ่อค้ามุสลิมในกัมพูชาก็ทูลยุยงให้ตัดไมตรีกับฮอลันดา ดังนั้นในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม กัมพูชาจึงกลุ่มลุมประหัตประหารชาวฮอลันดาและทำลายเรือฮอลันดาเสียด้วย ปัตตาเวียจึงส่งทัพเรือมามีเรือมาห้าลำปิดล้อมเมืองพนมเปญเป็นการแก้แค้นและเรียกร้องให้กัมพูชาใช้ค่าเสียหาย กัมพูชาต่อสู้อย่างทรหดในที่สุดฮอลันดาก็ขอสงบศึกในบั้นปลายความทารุณโหดร้ายที่นักองค์จันทร์ได้ทำไว้เมื่อตอนชิงราชสมบัติก็ได้ผลตอบสนองคือ โอรสสององค์ของนักองค์อุทัยซึ่งหนีรอดไปได้เมื่อครั้งที่มีการล้างผลาญกันอย่างใหญ่หลวงนั้นคิดอ่านแก้แค้นเมื่อปี หนึ่งพันห หกร้อยห้าสิบแปด ครั้นไม่สำเร็จก็หนีไปเมืองเวไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหญิงยวนซึ่งเป็นมเหสีม่ายของพระชัยเชษฐาที่สอง ด้วยความช่วยเหลือของเจ้าหญิงยวนองค์นี้พระเจ้าเหียนวุงจึงให้กำลังทหารเวียดนามมาช่วยรบจนได้รับชัยชนะจับนักองค์จันทร์ได้เมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด แล้วเนรเทศไปไว้ที่เมืองกวางตินซึ่งอยู่ทางเหนือสุดของอาณาจักรยวนเขตที่เป็นของพวกเหงียนไม่ช้านักองค์จันทร์ก็ถึงแก่ความตาย โอรสของนักองค์อุทัยที่ชื่อนักองค์โส ครอบครองราชสมบัติกัมพูชาทรงใช้พระนามว่าพระบรมราชาเวียดนามได้เรียกร้องค่าตอบแทนที่ส่งทหารมาช่วยคือขอให้พระบรมราชาสัญญาว่าจะส่งบรรณาการและยอมให้ชาวเวียดนามอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานทำมาหากินในอาณาจักรกัมพูชา และพวกเวียดนามที่อพยพมานี้จะต้องมีสิทธิ์ครอบครองที่ดินและมีสิทธิ์ต่างๆเท่าเทียมกับกัมพูชาทุกประการ พอพระบรมราชาขึ้นครองราชย์เมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ พวกจามกับมาลายูก็ก่อการจลาจลขึ้นทันทีเพราะไม่ได้รับสิทธิพิเศษอย่างที่เคยได้ในสมัยของนักองค์จันทร์ พระบรมราชาปราบได้สำเร็จคนพวกนี้กับโอรสของนักองค์จันทร์พร้อมด้วยขุนนางกัมพูชาซึ่งเป็นบริวารก็หนีเข้าไปอยู่ในเมืองไทย ในปี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง พระบรมราชาถูกลอบปลงพระชนเพราะภาคีนัยองค์หนึ่งคิดร้ายเข้ายึดราชสมบัติและแต่งตั้งพระมเหสีของพระบรมราชาเป็นอัครมเหสีของพระองค์พระอัครมเหสีองค์นี้จึงยุชาวมาลายูซึ่งเคยเป็นพรรคพวกของนักองค์จันทร์ให้มาปลงพระชนกษัตริย์องค์ใหม่นี้เสีย นักองค์ชัยโอรสของพระบรมราชาจึงเสวยราชสมบัติเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม แต่เสียชีวิตเพราะสู้รบกับอนุชาชื่อนักองค์ตัน นักองค์ตันผู้นี้ได้กำลังทหารเวียดนามมาช่วยจึงคิดเสี่ยงโชคแล้วจึงได้เป็นกษัตริย์แต่พระชนสิ้นพระชนเสียในตอนที่เพิ่งได้ชัยชนะนั่นเองนักองค์โนนซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารกองเวียดนามของนักองค์ตันจึงเข้าครองพระนคร แต่ไม่นานนักเพียง สองถึงสาม เดือนอนุชาอีกองค์หนึ่งของนักองค์ชัยชื่อนักองค์โสก็นำกองทัพกัมพูชามาถึงเข้าสู่รบกองทหารเวียดนามจนได้ชัยชนะ ขับไล่นักองค์โนนออกไปได้แล้วทำราชาภิเษกเป็นพระชัยเชษฐาที่สี่ พระชัยเชษฐาที่สี่องค์นี้มีพระชนมายุเพียงสิบเก้าพรรษา เมื่อขึ้นครองราชย์ในปี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ พระองค์ต้องต่อสู้กับญาติคือนักองค์โนน ซึ่งพยายามจะแย่งราชสมบัติเป็นหลายครั้งหลายหน พระองค์ถูกเวียดนามบังคับให้รับชาวยวนเข้ามาตั้งบ้านเรือนทำมาหากินในดินแดนกัมพูชา เมืองบารายและโดงเนของกัมพูชาก็มีกัมพูชาเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่มากมายแล้ว ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพัน หกร้อยแปดสิบ มีจีนซึ่งภักดีต่อกษัตริย์ราชวงศ์หมิง มีจีนซึ่งภักดีต่อกษัตริย์ราชวงศ์หมิง สามพัน คน กับเรือสำเภา ห้าสิบ ลำ ซึ่งเหลือมาจากกองทัพเรือของจีน สองร้อย ลำ ถูกพายุยับเยินมาถึงเมืองตูลานของเวียดนาม และขอที่พำนักพักพิง รัฐบาลเวียดนามก็อนุญาตให้ไปตั้งบ้านเรือนอยู่ที่เมืองบาลายและดงเน ซึ่งอยู่ในความปกครองของนักองค์โนน พวกจีนเหล่านี้ไม่พอใจที่ดินที่จะสรรให้ หัวหน้าชาวจีนคนหนึ่ง ชื่อยังเยนตี จึงพาพวกพ้องไปอยู่ที่เมืองมิทอ ส่วนคนอื่นๆตั้งบ้านเรือนอยู่อย่างสงบที่เมืองเบียนหัว เมืองนี้จึงกลายเป็นเมืองเกษตรกรรมที่เจริญรุ่งเรือง ส่วนทหารของนักองค์จันทร์ที่ยังเหลืออยู่อลหม่านวุ่นวายกันมาก นักองค์โนนจึงชักชวนไว้เป็นสมัครพรรคพวก แล้วในปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง ก็พยายามแย่งราชสมบัติอีก กองทัพของพระเจ้ากัมพูชาแตกหนีไป ทิ้งเมืองซึ่งภายหลังเวียดนามเรียกกันว่าเมืองจำปาสักและเมืองตาวินไว้ แต่เมืองอุดงยังไม่แตก ไทยส่งกองทัพมาช่วย และในปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ พระชัยเชษฐาที่สี่ก็สามารถเป็นฝ่ายรุกและขับไล่ผู้รุกรานออกไป นักองค์โนนกลับเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ จึงไปตั้งมั่นอยู่ที่เมืองศรีสันธร กองทัพไทยนั่นเองช่วยทำให้นักองค์โนนตั้งตัวอยู่ที่นั่นได้ แอดเฮมาเลอแคนเขียนไว้ว่า นโยบายของไทยนั้นก็คือว่าต้องการจะทำให้สงครามกลางเมืองนี้ยืดเยื้อต่อไป ไม่ได้คิดจะช่วยให้กัมพูชาตั้งตัวได้ นักองค์โนนนั้นยกทัพออกจากฐานทัพที่ศรีสันธรอีก เพื่อมายึดเมืองพนมเปญแต่ทำไม่สำเร็จ หลักฐานของกัมพูชาเล่าว่าเมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด นั้น หัวหน้าพวกจีนคนหนึ่งคือนายพลหยาง ถูกทหารคนหนึ่งชื่อฮ่องสินฆ่าเสีย และฮ่องสินผู้นี้ก็สร้างป้อมค่ายขึ้น และไม่ยอมอยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของกัมพูชา ทั้งยังดักปล้นพ่อค้าเรียกเอาค่าไถ่ นักองค์โนนเป็นผู้ให้ยืมกำลังไปก่อการร้ายครั้งนี้ พระชัยเชษฐาที่สี่ส่งกำลังไปปราบได้ชัยชนะ พระองค์ก็เลยไม่ยอมส่งบรรณาการให้เมืองเว้อีกต่อไป เจอหงายซึ่งได้รับราชสมบัติในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด และใช้พระนามว่าพระเจ้าฟุกตัน ก็ส่งกองทัพเวียดนามมีกำลังพลถึง สองหมื่น นายมาปราบ แรกทีเดียวนั้นปราบโจรจีนก่อนและฆ่าฮ่องสินตาย แล้วจึงยกทัพเข้ามายึดเมืองอุดง แต่ต้องล่าถอยไปเพราะกองกำลังของนักองค์โนนซึ่งร่วมมือกับเวียดนามนั้นพ่ายแพ้ไปเสียก่อน ปีต่อมานักองค์โนนได้กำลังกองทัพเวียดนามมาช่วยอีก และได้กองกำลังทหารจีนรับจ้างช่วยด้วย จึงพยายามชิงราชสมบัติอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้นักองค์โนนยึดได้เมืองพนมเปญแต่ไม่ได้ชัยชนะขั้นเด็ดขาด พระชัยเชษฐาทำการรบพุ่งยุติลงเสียก่อน โดยทำสัญญากับเวียดนาม ยอมรับว่าเวียดนามเป็นเจ้าเป็นใหญ่ และยอมให้นักองค์โนนอยู่ที่เมืองศรีสันธรได้อย่างเสรี พอนักองค์โนนถึงแก่กรรมในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด บุตรของนักองค์โนนชื่อนักองค์อิม ก็ต้องยอมรับให้ผู้ว่าราชการเวียดนามเข้ามาอยู่ในเมืองนั้น ในปี หนึ่งพัน หกร้อยเก้าสิบแปด เวียดนามตั้งข้าหลวงผู้สำเร็จราชการมาประจำหัวเมืองเขมรภาคใต้แล้วสร้างเมืองขึ้นสองเมืองคือเมืองเบียนหัวและเมืองเยดิน เวียดนามทำงานอย่างมีแผนการแน่นอนจัดส่งประชาชนเวียดนามให้เข้ามาตั้งบ้านเรือนอยู่ในดินแดนกัมพูชานี้โดยวิธีจับฉลากแล้วสร้างหมู่บ้านขึ้นให้จดทะเบียนสำมะโนครัวและจดทะเบียนไร่นาที่เพาะปลูกข้าว ระยะนี้พระชัยเชษฐาหันไปสนพระทัยในเรื่องการปฏิรูปกฎหมาย เมื่อตอนที่ไทยตีเมืองละแวกในปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ นั้นเอกสารและจดหมายเหตุต่างๆถูกทำลายเสียหายหมดสิ้นต่อมาจึงต้องค้นหาตามวัดวาอารามและก็ได้พบกฎหมายเก่าๆหลายฉบับ พระชัยเชษฐาจึงตั้งคณะกรรมการประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิหกคนให้ช่วยกันตรวจทานและแก้ไขปรับปรุง ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า พระชัยเชษฐาสละราชสมบัติตั้งภาคีนายองค์หนึ่งชื่อพระอุทัยเป็นกษัตริย์ พระอุทัยครองราชย์อยู่หกเดือนก็ทิวงคตพระชัยเชษฐากลับขึ้นครองราชย์ใหม่ครั้งที่สองนี้ครองอยู่ไม่นานพระองค์ก็สละราชย์อีกเมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า เพราะเวียดนามกดดันลุกล้ำอธิปไตยเข้ามาทางใต้อย่างไม่เกรงใจจึงทำให้กลัดกลุ้มพระทัยมาก ในระหว่างที่ครองราชย์อยู่ในครั้งแรกนั้นยวนหลั่งไหลเข้ามาในหัวเมืองจามใต้ของแหลมวาเลนลาซึ่งยังคงอิสระอยู่ ในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง พระราชวงศ์จามกับพวกจามอีก ห้าพัน คนพากันลี้ภัยเข้ามาถึงชายแดนเขตของกัมพูชาและขอความอารักขา กัมพูชายอมให้มาอยู่ใกล้ๆเมืองละแวกอาณาจักรจามปาก็ถูกกลืนเข้าไปไว้ในอาณาจักรของเวียดนามจนหมดสิ้น ในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ขุนนางเขมรผู้หนึ่งชื่ออิมได้กำลังทหารยวนมาช่วยเป็นอันมากจึงยกกำลังรุกรานขึ้นมาตามลำแม่น้ำโขงมาจนถึงเมืองกำปงฉนังกองทัพของพระชัยเชษฐาที่สี่ซึ่งมีเจ้าสององค์เป็นแม่ทัพคือโอรสของพระธรรมราชาองค์หนึ่งกับนักองค์อิมโอรสของนักองค์โนนซึ่งเคยคิดแย่งราชสมบัติองค์หนึ่งมาสกัดกั้นไว้ ทหารยวนแต่กระจัดกระจายเข้าไปในเมืองไพกอเมืองกำพายสีกระเตยคือเมืองเบียนหัวและเมืองบารายซึ่งขุนนางกัมพูชาหัวหน้ากบฏคราวนี้สัญญาไว้ว่าจะยกให้แก่เวียดนามเป็นค่าตอบแทนที่ได้ช่วยเหลือ สถานการณ์เช่นนี้ทำให้พระชัยเชษฐาที่สี่สละราชเป็นครั้งที่สองมอบราชสมบัติให้นักองค์อิมซึ่งทำชื่อเสียงกิตติคุณไว้ในการรบครั้งนี้ กล่าวกันว่าต่อมานักองค์อิมแสดงพระองค์ให้เห็นว่าไม่มีความสามารถมากพอจึงถูกถอดออกจากราชสมบัติเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง พระชัยเชษฐาที่สี่กลับขึ้นครองราชย์เป็นครั้งที่สามครั้งนี้เกิดกบฏขึ้นอีกและเวียดนามหนุนหลังพวกกบฏตามเคย พระชัยเชษฐากับข้าราชการบริพารต้องหนีออกจากเมืองหลวงไปอยู่ที่เมืองโพธิสัตว์แล้วรวบรวมผู้คนจัดเป็นกองทัพใหญ่ยกมาปราบพวกกบฏจนสำเร็จเรียบร้อย พระองค์จึงสละราชย์อีกครั้งในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง และสถาปนาพระโอรสของพระองค์ซึ่งมีชันษาเพียง สิบสอง ปี ส่วนพระองค์เองเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน สองปีต่อมาก็ถอดพระโอรสจากราชสมบัติ พระองค์เองกลับขึ้นเป็นกษัตริย์ การครองราชย์ครั้งที่สี่นี้ยืนยาวมาได้ถึงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก เท่านั้น พระองค์ก็สละราชย์อีกครั้งเป็นครั้งสุดท้าย การที่สละราชย์แล้วกลับขึ้นครองราชย์สลับกันไปมาอยู่บ่อยๆเช่นนี้ทำให้เป็นผลเสียแก่พระเกียรติยศและพระราชอำนาจของกษัตริย์เป็นอย่างมาก เจ้าชายองค์ที่เคยได้รับสถาปนาเป็นกษัตริย์แล้วถูกถอดนั้น ต่างก็เป็นศัตรูกันและกัน ต่างองค์ต่างเคยพยายามจะฉวยอำนาจ จึงทำให้บ้านเมืองอ่อนกำลังลง และเป็นเหตุให้ต่างชาติเข้าแทรกแซง กษัตริย์องค์ที่ถูกถอดองค์หนึ่ง คือนักองค์อิมก็เป็นบุตรของนักองค์โนน ซึ่งเคยแย่งชิงราชสมบัติ จึงมีความมักใหญ่ใฝ่สูงเช่นเดียวกับบิดา และจงเกลียดจงชังพระราชวงศ์ซึ่งครองราชย์อยู่ที่เมืองอุดงนัก ดังนั้นพระธรรมราชาที่สองโอรสของพระชัยเชษฐาที่ได้เป็นกษัตริย์และถูกถอดกลับนั้น ได้เป็นกษัตริย์อีกครั้งหนึ่ง นักองค์อิมก็หาเรื่องจะกบฏ พอดีได้โอกาสเหมาะพระเจ้าราชวงศ์ลาวซึ่งถูกในประเทศมา และพระชัยเชษฐาอนุญาตให้พำนักอยู่ที่เมืองบาตีนั้น เกิดความไม่พอใจในการกระทำของราชการส่วนภูมิภาคของกัมพูชา จึงก่อการจลาจลขึ้น แล้วขอร้องให้นักองค์อิมช่วย นักองค์อิมเกณฑ์ชาวบ้านป่าหลายพวกในเขตเมืองพระนครและกำปงธม และยังได้กองทหารเวียดนามมาช่วยด้วย จึงปิดล้อมเมืองหลวงไว้ พระธรรมราชาที่สองกับนักองค์ทองซึ่งเป็นอนุชาต่อต้านอยู่ถึงสามเดือน จึงหนีฝ่าวงล้อมของข้าศึกเข้าไปอยู่ในเมืองไทย นักองค์อิมก็ได้เป็นกษัตริย์อีกเป็นครั้งที่สองในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ แต่ถึงตอนนี้ไทยก็เข้าแทรกแซงอีก ทหารไทยเป็นจำนวนมากถูกส่งมายังกัมพูชาเพื่อสนับสนุนข้อเรียกร้องให้นักองค์อิมสละราชสมบัติ แต่นักองค์อิมมีทหารเวียดนามหนุนหลังจึงไม่เกรงกลัวไทย ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ไทยส่งกองทัพมาอีก ด้วยมีความประสงค์จะช่วยให้พระธรรมราชาได้กลับขึ้นครองราชย์ แต่นักองค์อิมก็ยังตั้งมั่นอยู่ ไม่ล่าถอย เวียดนามเห็นสถานการณ์เช่นนี้ก็ฉวยโอกาสขยายอำนาจเข้ามาปกครองดินแดนของกัมพูชาที่อยู่ริมทะเลอ่าวไทย หลายปีก่อนหน้านี้พวกจีนที่ภักดีต่อกษัตริย์จีนราชวงศ์หมิงลี้ภัยมา หัวหน้าคนหนึ่งชื่อมักคูพาสมัครพรรคพวกมาตั้งถิ่นฐานบ้านช่องอยู่ที่เมืองเปียมต่อมาเรียกว่าฮาเตียน เมื่อไทยยกกองทัพไปตีกัมพูชาในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ มักคูต้องหนีไปเมืองเวและกษัตริย์เวียดนามราชวงศ์เหงียนก็เลยแต่งตั้งมอบหมายให้มีอำนาจมาปกครองดินแดนกัมพูชาริมอ่าวไทย ทั้งๆที่กัมพูชาซึ่งเป็นเจ้าของโดยชอบธรรมมิได้ยินยอมเป็นทางการ เมื่อมักคูกลับมาก็ได้รบพุ่งทำลายล้างกองทัพไทยที่รุกเข้าไปทางเหนือ ไทยส่งกองทัพเข้าไปเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง และได้ชัยชนะกองทัพเวียดนามที่ช่วยเหลือนักองค์อิม แล้วก็ไปคุกคามเมืองอุดง นักองค์อิมหาทางเอาตัวรอดจึงถวายบรรณาการต่อกษัตริย์ไทย ไทยก็ยอมรับบรรณาการและกองทัพไทยก็ยกกลับ พาเอาพระเจ้ากัมพูชาองค์เก่าคือพระธรรมราชาที่สองกับพระอนุชาคือนักองค์ตนกลับมาเมืองไทยด้วย การที่นักองค์อิมแปลพักเช่นนี้ทำให้เป็นที่ดูหมิ่นเหยียดหยามจนได้สมญานามว่ากษัตริย์ไทย พระองค์จึงรู้สึกว่าควรจะสละราชเสียดีกว่า จึงสละราชสมบัติให้โอรสคือนักองค์ชัยนักองค์ชัยนี้เสวยราชแล้วใช้พระนามว่าพระสัทธาที่สอง กัมพูชาตอนนี้ปั่นป่วนโอลเวงมากเพราะมีกษัตริย์ครองเมืองอยู่องค์หนึ่งและมีกษัตริย์เก่านอกราชบัลลังก์อีกสามองค์คือพระชัยเชษฐาที่สี่ซึ่งมีชีวิตอยู่จนถึงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า พระธรรมราชาที่สองและนางองค์อิม ต่างองค์ต่างขอความช่วยเหลือสนับสนุนจากไทยบ้างเวียดนามบ้าง ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ประชาชนชาวเขมรในแคว้นพนมเกิดความรู้สึกเครียดแค้นเวียดนามอย่างรุนแรง จึงพากันจู่โจมเข้าไปประหัตประหารพวกเวียดนามในแถบนั้นตายเสียเป็นอันมากรัฐบาลเวียดนามที่เมืองเวจึงส่งกองทัพเข้ามาโดยอ้างว่าจะมารักษาความสงบ เขมรต่อต้านอย่างทรหดแต่ในที่สุดพระสัทธาซึ่งหนีออกมาจากเมืองหลวงไปแล้วก็ยอมแพ้ยกเมืองแม่สากับเมืองหลงห่อให้แก่เวียดนามเพื่อเป็นการยืนยันว่าเสร็จสิ้นเรื่องกันไปแล้ว และพระองค์ก็ย้ายราชธานีไปอยู่ที่เมืองละแวกเพราะเมืองอุดงนั้นอยู่ในทำเลที่ศัตรูจะจู่โจมจากทางทิศใต้เข้ามาถึงได้ง่าย ถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด พระสัทธาเสียราชสมบัติเพราะเหตุว่าทรงระแวงสงสัยว่ามีผู้คิดก่อการร้ายและคิดว่าพระอัครมเหสีกับพระราชวงศ์บางองค์สมรู้ร่วมคิดด้วยจึงเตรียมจะจับผู้ที่ต้องสงสัยคนพวกนี้จึงชิงลงมือเสียก่อนคิดกบฏขึ้นแล้วเรียกไทยให้ช่วยและเชิญพระธรรมราชาที่สองกลับมา พวกนี้ถือหลักที่ว่าชาวเขมรเห็นว่าไทยยังร้ายกาจน้อยกว่ายวนกองทัพไทยยกจากโคราชเข้ากัมพูชาทางเหนือและส่งกองทัพเรือขนาดเล็กให้ไปส่งพลขึ้นบกที่เมืองกำปอด การรบครั้งนี้ไทยได้รับผลสำเร็จพระสัทธาหนีไปเวียดนามพระธรรมราชาจึงกลับขึ้นครองราชสมบัติแล้วก็ดำเนินการเป็นผู้นำในการขับไล่ยวนออกไปจากกัมพูชา ขณะนั้นมียวนเป็นจำนวนมากอาศัยอยู่บนเกาะห้องเปียมมิสาในแม่น้ำโขงและรัฐบาลเวียดนามก็แผ่อำนาจเข้าไปปกครอง เมื่อถูกบีบอยู่เช่นนี้พระธรรมราชาจึงมุ่งไปตีเขตแดนมักคู มักคูนั้นตายเสียแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า บุตรชายชื่อมักเทียนตูได้รับแต่งตั้งและได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลเวียดนามที่เมืองเวให้ทำหน้าที่แทนบิดาต่อไป พระธรรมราชายกทัพไปตีแต่ไม่สำเร็จพระธรรมราชาที่วงคตเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด โอรสองค์ใหญ่ได้รับราชสมบัติคือพระธรรมราชาที่สามแต่พระอนุชามักใหญ่ไฟสูงปลงพระชนพระเชษฐาเสีย พวกเสนาบดีไม่ยอมรับฆาตกรผู้นี้เป็นกษัตริย์กลับสถาปนาอนุชาอีกองค์หนึ่งชื่อนักองค์ตนขึ้นเสวยราชไม่ช้ามีเจ้านายเขมรที่ลี้ภัยไปอยู่ทางโคจินจีนยกสมัครพรรคพวกเข้ามาโจมตี มีสัทธากษัตริย์เก่าเป็นผู้นำทัพมา พระเจ้ากัมพูชานักองค์ตนกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็หนีเข้าไปอยู่ในเมืองไทย พวกเจ้าเขมรที่มาลุกลานตั้งตนเป็นใหญ่อยู่ที่เมืองอุดง ส่วนพวกยวนที่เป็นสมัครพรรคพวกก็ประพฤติราวกับว่าอาณาจักรกัมพูชานั้นถูกรวมอยู่ในอาณาจักรเวียดนามแล้ว แม่ทัพนายกองของเวียดนามเข้ายึดอำนาจบริหารเก็บภาษีอากรและปลดผู้ว่าราชการตามหัวเมืองออกนำเอาวิธีการปกครองแบบยวนเข้ามาใช้ เมื่อชาวเขมรถูกกดดันถึงที่สุดเช่นนี้แล้วจึงพากันยืนหยัดขึ้นต่อสู้ยวนด้วยความพร้อมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและขับไล่ยวนออกไปได้ พระยากลาโหมโอดเสนาบดีกระทรวงการขนส่งเป็นผู้นำในการต่อต้านยวนครั้งนี้และเป็นหัวหน้าในการจัดการบ้านเมืองหลังจากที่ขับไล่ยวนออกไปแล้วด้วย เขาเลือกโอรสของพระธรรมราชาที่สามซึ่งถูกรอบปลงพระชนไปแล้วขึ้นเป็นกษัตริย์ทรงพระนามว่าพระชัยเชษฐาที่ห้าโดยไม่คิดจะเชิญนักองค์ตนซึ่งเคยเป็นกษัตริย์อยู่ก่อนแต่ลี้ภัยไปแล้วนั้นกลับมา พระชัยเชษฐาที่ห้าปกครองบ้านเมืองด้วยความยากลำบากได้หกปีก็ที่วงคต นักองค์ตนจึงได้กลับมาเป็นกษัตริย์ต่อไป รัชกาลของพระองค์นั้นสั้นและเดือดร้อนมากเพราะมีการวิวาทบาดหมางและแก้แค้นกันอย่างโหดเหี้ยมในพระราชวังพระเจ้ากัมพูชานักองค์ตนไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้ในเมื่อเวียดนามคุกคามอยู่เช่นนี้หัวเมืองต่างๆของกัมพูชาก็ตกไปเป็นของเวียดนามหลายหัวเมือง ไม่ว่าจะเป็นเมืองตรังเมืองบรรท้ายมาศเมืองบาตีเมืองไพรกบาท ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด พระเจ้ากัมพูชานักองค์ตนก็ต้องยกเมืองเสดกและเมืองโจดกให้เวียดนามเป็นทางการ ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด หลานปู่ของพระองค์ชื่อพระอุทัยขับไล่พระองค์ออกจากราชสมบัติ พระอุทัยองค์นี้ค่อยๆกำจัดศัตรูคู่แข่งไปทีละองค์สององค์โดยให้ลอบฆ่าเสียในพระราชวังแล้วพระอุทัยก็หาทางจะให้เวียดนามรับรองฐานะของพระองค์จึงต้องเสียสิ่งตอบแทนคือยอมยกหัวเมืองกัมพูชาให้เวียดนามอีกสองเมืองคือศกตังกับเมืองพัตพัง ยวนเรียกว่าตราวินดินแดนทั้งหมดซึ่งภายหลังกลายเป็นอาณานิคมโคจินจีนของฝรั่งเศสเป็นดินแดนที่กัมพูชาสูญเสียให้แก่เวียดนามไป อาณาจักรที่กระนาบกัมพูชาอยู่ทั้งสองข้างคือเวียดนามและไทยนั้นต่างก็คอยจะฉกฉวยดินแดนของกัมพูชา ทั้งสองอาณาจักรต่างก็แข่งขันหาทางเข้าครอบครองดินแดนที่ยังเหลืออยู่ ความพยายามของไทยมีอุปสรรคมาขัดขวางเสียเพราะพม่ายกมาตีอยุธยาแตกเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด และต่อมาไทยก็มัวแต่ขวนขวายที่จะรวบรวมกันให้เป็นปึกแผ่นและต้องคอยรับทัพพม่าที่ไหลบ่าเข้ามาอีก ส่วนราชวงศ์เหงียนที่กรุงเวนั้นก็หมดอำนาจไปเพราะกบฏไกเซินเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม และชาวตังเกียมายึดครองเมืองเวเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นเวลาถึงหนึ่งเสี้ยวของศตวรรษที่เจ้าในราชวงศ์เหงียนต้องบากบั่นต่อสู้เพื่อให้ได้สิ่งซึ่งเป็นมรดกตกทอดของตระกูลกลับคืนมาครั้นได้ดินแดนซึ่งเป็นสมบัติเดิมของตระกูลแล้วก็ขยายอำนาจขึ้นไปปกครองดินแดนซึ่งเป็นหัวใจของเวียดนามทางภาคเหนือ เมื่อเหงียนอานได้ชัยชนะขั้นเด็ดขาดในปี หนึ่งพัน แปดร้อยสอง และประกาศตนเป็นพระเจ้าจักรพรรดิยาลองแล้ว ก็รวบรวมเวียดนามทั้งหมดเข้าด้วยกัน ซึ่งนับว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เวียดนาม ก็กลายเป็นคู่แข่งของไทยซึ่งเข้มแข็งยิ่งกว่าเดิม ทั้งสองฝ่ายต่างคิดจะควบคุมดินแดนของกัมพูชาที่ยังเหลืออยู่ ไทยในความปกครองของพระราชวงศ์จักรีฟื้นตัวขึ้นมาได้แล้ว ทั้งยังมีอำนาจจนเป็นที่นับถือ ดังนั้นเมื่อประเทศทั้งสองแข่งขันกัน จนกระทั่งใช้กำลังปะทะกันในรัชสมัยของพระเจ้ามินมางแห่งเวนั้น เหตุการณ์ก็ร้ายแรงยิ่งกว่าแต่ก่อน เวียดนามมีกำลังทางทหารเข้มแข็งกว่าไทย แต่เขมรเกลียดชังยวนยิ่งนัก ดังนั้นทั้งๆที่ไม่ได้รักไทยเลย เขมรก็จำต้องร่วมมือกับไทย รบพุ่งต่อต้านพวกยวน ซึ่งเป็นศัตรูของเขมรและไทยร่วมกัน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า การรบพุ่งเฉื่อยชากันไป ในที่สุดก็เจรจาปรองดองกันได้ ตกลงกันให้กัมพูชาอยู่ในความคุ้มครองอารักขาของคู่แข่งทั้งสองร่วมกัน เขมรจึงรอดพ้นจากการถูกกลืนชาติ อาจนับได้ว่าฝรั่งเศสได้เข้ามาช่วยแก้สถานการณ์ไว้ โดยทำให้กัมพูชาเป็นรัฐในอารักขาฝรั่งเศสไปเสีย เขมรจึงรักษาความเป็นเขมรของตนไว้ได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ